สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าตรู่วันนี้นะครับเช้าดึกๆนะครับของวันนี้ มาติดตามในส่วนของสถานการณ์ลักษณะสภาพอากาศของประเทศไทยนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้จะเห็นนะว่า ลมที่พัดลงมาปกคลุมในช่วงนี้จะเห็นว่ามีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็น ลมที่พัดเอามวลอากาศเย็นลงมานะครับแล้วก็มีแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนอยู่ตรงจุดโซนนี้นะครับซึ่งจะเป็นโซนที่ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้วันนี้ แล้วก็วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา 18 นาฬิกาของวันที่ 17 มีนาคมจนกระทั่ง ถึง 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็คือช่วงค่ำวันนี้ก็คือ 18 มีนาคมเดี๋ยวเรามาดูว่ามีพื้นที่ไหนที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นบ้างนะครับ ดูในส่วนของประกาศนะครับพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับระหว่าง 18 นาฬิกาของวันที่ 17 นะครับถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 18 มีนาคม ข้อควรระวังขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไป ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง เน้นจังหวัดต่อไปนี้ 1 เชียงใหม่ 2 เชียงราย 3 พะเยา 4 ลำพูน 5 ลำปาง 6 แพร่ 7 น่าน 8 กำแพงเพชร 9 สุโขทัย แล้วก็ 10 จังหวัดตากนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่เน้นจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิและก็นครราชสีมานะครับ ภาคอีสานนี่อุณหภูมิจะต่ำลงนะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียสสูงสุด 26-33 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปพายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับ 1 อุทัยธานี 2 สุพรรณบุรี 3 กาญจนบุรี 4 ราชบุรี 5 นครปฐม 6 สมุทรสงครามแล้วก็ 7 สมุทรสาคร อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ในส่วนของ อุณหภูมินะครับต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะครับพายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราด อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นในทะเลนะครับคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ เน้นจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย พายุฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนะครับนี่คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย นอกจากนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่หัวค่ำที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงหัวค่ำวันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยายังประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลือง ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ ภาคเหนือนะครับ1เชียงใหม่2เชียงราย3พะเยา4น่าน5แพร่นะครับ6ลำปาง7ลำพูน8ตาก9สุโขทัย10กำแพงเพชรนะครับ นี่คือในส่วนของภาคเหนือทั้งหมด10จังหวัด ในขณะที่โซนทางด้านภาคกลางนะครับ อุทัยธานี1อุทัยธานี2สุพรรณบุรี3กาญจนบุรี4ราชบุรี5สมุทรสาคร6สมุทรสงครามนะครับ7นครปฐม8ปทุมธานี9นนทบุรี10กรุงเทพมหานคร11สมุทรปราการ12ฉะเชิงเทรา13ชลบุรี14ระยอง15จันทบุรีแล้วก็16ตราด17เพชรบุรี18ประจวบคีรีขันธ์นะครับ18ภาคใต้รวมกับภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งหมด18จังหวัดแล้วก็มีภาคเหนือ ก็รวมแล้วประมาณ26จังหวัดนะครับวันนี้ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูในส่วนของโมเดลนะครับมาดูโมเดลคาดการณ์ฝนในวันนี้กันนะครับมาดูโมเดลคาดการณ์ฝนตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้4นาฬิกาวันนี้นะครับโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ก็จะเป็นนครสวรรค์ นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับพิจิตร ลพบุรีสระบุรีนะครับแล้วก็ ทางด้านภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยนะครับนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุง แล้วก็สุราษฎร์ธานีบางส่วนนี่คือในช่วงเช้านะครับ 18 นาฬิกา ในช่วงเช้า แล้วก็พอช่วง 6 นาฬิกานะครับ 6 นาฬิกา นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็พิจิตร สุโขทัยบางส่วนนะครับอุตรดิตถ์บางส่วน รวมทั้งน่านด้วยนะครับแล้วก็ภาคใต้จะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรงนี้ช่วงประมาณ 6 นาฬิกานะครับ ในขณะที่น่าสนใจช่วงเช้าตรู่โซนอีสานนะครับอุณหภูมิต่ำนะครับเดี๋ยวไปดู หนาวนะครับโซนอีสานจังหวัดเลยเช้านี้20องศาเซลเซียสนะครับภูเรือ18องศา หนองบัวลำพู20อุดรธานี19บึงกาฬสกลนครนครพนม18 19องศา ขอนแก่น19องศาเซลเซียสกาฬสินธุ์19ร้อยเอ็ด19องศา ยโสธรอำนาจเจริญ19 20องศาเซลเซียส ชัยภูมิ21องศานะครับนครราชสีมา21องศาบุรีรัมย์21สุรินทร์20ศรีสะเกษ20อุบลราชธานี20องศาเซลเซียส ในขณะเดียวกันฝั่งนี้ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอน21อมก๋อย17เชียงราย21จังหวัดน่าน21องศาเซลเซียส แล้วก็ไปดู บ่อเกลือนะครับจังหวัดน่าน16องศาเซลเซียสนะครับเป็นพื้นที่ที่อากาศหนาวนะครับ เพราะฉะนั้น จะมีในโซนที่เป็นแนวปะทะระหว่างมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นคือตรงนี้นะครับเป็นแนวที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับรวมทั้งโซนทางด้านภาคตะวันออกด้วย ที่ถือว่าเป็นแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนในขณะเดียวกันลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ก็มีกำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นนะครับส่งผลทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองมากขึ้น นี่คือช่วง 6 นาฬิกานะครับไปดูช่วง 8 นาฬิกา ก็เนี่ยครับตามแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองอุทัยธานีชัยนาทนะครับ อุทัยธานีชัยนาทด่านช้างลานสักบ้านไร่อู่ทองสุพรรณบุรี ลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยาบางส่วนนะครับแล้วก็ ทางด้านสมุทรปราการสมุทรสาครราชบุรีเพชรบุรี ชะอำนะครับ แล้วก็ภาคใต้ด้านล่างนี้ ทางด้านสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับแล้วก็สงขลาบางส่วน มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับนี่คือในช่วง สายๆนะครับ8นาฬิกา พอช่วง 10นาฬิกานะครับช่วง 10นาฬิกาโซนฝั่งนี้ มีโอกาสได้จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้จังหวัดตากนะครับจังหวัดแพร่ พะเยา แล้วก็ลานสักบ้านไร่อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับเพชรบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับฝั่งนี้จะเป็นหัวหินประจวบคีรีขันธ์ ชุมแพ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราชชะอวด ระโนดพัทลุงบางแก้วควนเนียงหาดใหญ่สงขลา ตรัง สิเกานะครับย่านตาขาวทุ่งสง ฝั่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วง 10นาฬิกา พอช่วง 12นาฬิกานะครับ ทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนะครับแล้วก็ชลบุรีระยอง แล้วก็ทางด้านภาคใต้ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ตอนล่างฝนเริ่มเยอะนะครับกระบี่ตรัง พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเยอะในส่วนของ ทางด้านภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับ 12นาฬิกาพอช่วง 13พอช่วง 14นาฬิกานะครับ 14นาฬิกาจังหวัดเชียงรายนะครับเชียงรายจังหวัดน่านเชียงใหม่อุตรดิตถ์ จังหวัดตากนะครับ กาญจนบุรีราชบุรี เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพร แล้วก็ระนองพังงากระบี่ นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับ นี่คือในช่วง 14 นาฬิกานะครับฝนเริ่มมาเยอะขึ้น ภาคตะวันออกจันทบุรีตราดก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในขณะเดียวกันจะเห็นว่า ลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นนะครับแล้วก็แนวปะทะอยู่ตรงนี้นะครับโค้งขึ้นทำให้เกิด ตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ ไปดูช่วง 16 นาฬิกานะครับพอช่วง 16 นาฬิกา ทางด้านฝั่งนี้ จังหวัดตากนะครับจังหวัดตาก จังหวัดตากราชบุรีนะครับระยอง แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีแล้วก็ ระนองภูเก็ตกระบี่นะครับภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองได้ ภูเก็ตกระบี่ตรังสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับ ก็เป็นข้อมูล มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับในช่วงดึกๆวันนี้แล้วก็ช่วงเช้านะครับเช้าตรู่ของ วันที่18นะครับวันอังคารที่18แล้วก็ดูว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับอย่างน้อยนะครับวันนี้ อุณหภูมิก็จะเริ่มลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอช่วง 18 นาฬิกา 18 นาฬิกาก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับทางด้านจังหวัดตากนะครับกาญจนบุรีราชบุรีอุตรดิตถ์ แล้วก็เชียงรายนะครับเชียงรายจับตาดูนะมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ในช่วง หัวค่ำของวันนี้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นี่นะครับตรงนี้ น่าสนใจนะครับจังหวัดเชียงรายในช่วงหัวค่ำ อำเภอแม่จันนะครับอำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเชียงแสนนะครับเชียงแสนแล้วก็แถวชัยปราการเชียงใหม่โซนนี้นะครับอำเภอเทิงเชียงราย ตรงรอยต่อตรงนี้อำเภอเมืองเชียงรายนะครับมีโอกาสที่จะเกิด ฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ในช่วง 18 นาฬิกานะครับ ช่วง 18 นาฬิกา ช่วงหัวค่ำนะครับ ในขณะที่โซนทางด้านภาคใต้ แล้วก็บางพื้นที่ของทางด้านฝั่งตะวันตกกาญจนบุรี ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับกาญจนบุรีราชบุรี แล้วก็ทางด้านภาคใต้ด้านล่างนี้นะครับระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรัง สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลาปัตตานี ยะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับนราธิวาสที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับภูเก็ตกระบี่ตรังพังงา สุราษฎร์ธานีโซนนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านประจวบคีรีขันธ์บางส่วน ที่มีโอกาสที่จะเกิด พายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ ลมกระโชกแรงขึ้นได้นะครับ เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ